มากินลูกพลับกันนะคะ ลูกพลับญี่ปุ่นค่ะ มีคนเขาให้มา ตอนนี้ก็เดือน 11 แล้วเนาะ ก็ยังมีลูกพลับให้กินนะคะ ลูกพลับนี่จะออกตั้งแต่เดือน 10 มาที่บ้านของคุณย่านะคะ มันจะมีลูกพลับที่ออกเร็ว แล้วก็ออกช้า มันจะไล่เรียงกันไปนะ ก็แล้วแต่สายพันธุ์ ที่บ้านคุณย่าน่ะมันจะออกเร็ว ก็ได้กินปลายๆ เดือน 9 ก็ได้กินแล้ว เดือน 10 ก็ได้กิน โอ้ แต่ปีนี้ลูกพลับไม่ค่อยดก มันก็จะปีเว้นปีนะคะ ปีนี้ปีกายดก ปีนี้ไม่ดก แล้วปีหน้ามันก็จะดกไงนะ เนี่ย มากินลูกพลับกัน ใครๆ ก็ไม่รักผม ขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลย <laughs> いただきます มันหวานนะ แต่มันฝาดอะ ทำไมมันฝาดอะ ปากนี่มันพอมันฝาดแล้วมันแบบ มันฝืดๆ อะ เข้าใจไหม มันฝืดอะ กลืนยังกลืนยากเลยนะคะ ทำไมมันฝาดอะ ครั้งนี้มันฝาดอะ คือที่เขาให้มาทุกครั้งมันจะหวานนะ แต่ทำไมครั้งนี้มันฝาดอะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกชิบุย คือมันฝาด มันฝาดอะ เออ มันกลืนไม่ลง ทำไมมันฝาดอะ อุ้ย ปากดิฉัน โอ้ย มันฝาด มันกลืนไม่ลง ปากมันแบบ มันฝาด มันก็จะเคลือบปากเราเนาะ มันจะไม่ลื่นไหล มันกลืนไม่ลงอะ เออ ยังไงอะ มันฝาดน่ะ ทำไมให้ลูกพลับฝาดมาเนี่ย มีโมโหนะ โอ้ย เห็นว่าผู้ฮ้ายก็จะให้ลูกพลับ ก็จะให้ลูกพลับฝาดมาหรือว่าสิกินจั่งใด มันฝาด อ๋อ คนญี่ปุ่นเขาบอกว่าถ้าลูกพลับที่มันชิบุยชิบุยคากิ เขาว่าให้เอาไปแช่โช เอาไปแช่เหล้าอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่รู้ แต่อีฉันไม่ทำนะ รู้สึกมันฝาดอะ หน้าตามันไม่ได้แตกต่างจากลูกพลับหวานเลยนะ แต่ว่ามันฝาด มันต้องเอาไปตากหรือเปล่านะ อุตส่าห์ดีใจนะเนี่ย ทุกครั้งที่ให้มาเนี่ยลูกพลับมันลูกใหญ่มาก แล้วมันจะหวานมาก ถึงไม่หวานมันก็ไม่ฝาดอะ แต่ครั้งนี้มันฝาด โอ้ย มาเกลียดแต่เนาะ กินคำใดก็ฝาดคำนั้น โอ้ย หาสู <laughs> จบการรีวิวแค่นี้นะคะ